ไปใส่ละบัดนี้
อยู่ในน้ำมันละ
เอ้า
เขียด
อันนี้พวก
เอาไหมครับจัดการไหมครับ โอ้นักเนี่ย ไม่ได้ถ้าไหนเห็นเล่นนักแล้ว
ผมขอลองเลยนะจักว่า
มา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 เร็ว
บ่เคยเห็นจักเทื่อได้
นั่นตั้งไปข้างหลังน้ำ
มันตั้งบ่ได้ไอ้มันหนักขาง
โอ้เสียนะ เร็วหัวหน้าโอ้ยเร็วกว่าหันแน่
โอ้ยไทยนุ่มเฮ็ดแน่ยายได้เฒ่าเฮ็ดหลาย
เฮ็ดหลัง ย่าที่ที่หัวนะนอกครับ
จะคนเนี่ยมันพอดีเด้คนมันทั่วกันไหม
จัก
หมดแรง
ซอยกันหลายๆคนได้บุญน้ำกัน
เออ
อ่า
กันได้เร็ว นั่น
ใส่น้ำอีก
ไม่น่าบ่ไอ้
พอละพอแล้วมันติดพอแห้ง
คอยเติมเลยเนาะกลับมาเลยแต่ว่าเขาถูจนไปกันจริงเขาถูอยู่
ถ้าไม่ได้เอามะพร้าว
เอานี่แหละแม่
ใส่ รายงาน
มาไปหันอ่ะ มา
จะดูว่าเขาทำอะไร
รักมาใส่
บ้างก่อนก็ได้ก็เสีย
ลุงละจักดีบ่
ผู้ใดจะเป็นคนถือเนี่ย
ถ้าไม่ได้เอาอันท้อนะมันตั้ง ไปมันนอกจักเจอไหมเจ้า
ปุ่มใส่ได้หัวหน้า
ธงกฐิน
ถอดใส่เลย
โอเคครับลูก
แล้วหาโอ้ ไม่เอาอันนั้นเซ็ตเอาอันนั้นเอาน้ำลุงนะ อยู่แล้วเปล่า
อยู่สาม
มันช้าจังเลยอะ
ปักธงกฐินเหรอ
มันแบบ
เหนียวน้อย
ไม่ได้จักสิ
เอามือกรอบไหมโอ้ได้บุญหลายดิแน่มือกรอบปูนเลย
มันถึงใส่สารแล้วนะ ปักอันนี้ใส่ ปักสกล
ยังไม่ได้ถอนหญ้านะครับองค์ปู่นะครับ คุณสุชิรา
เอาจงขึ้นใส่หน่อยเนี่ยผมขึ้นใส่หลายเนี่ย
อ๋อใส่ข้าวสารนี่เลยพ่อ อันมันใส่ข้าวเก่านะปูนที่พ่อนะ
โอ้ปูนอีกกระสอบหนึ่งคุณเนาะ
บ่
เออ
เอาที่รถสถานเอาอันนี้เดี๋ยวใส่เบิร์ดนี้บอก
เอาก็เก้าต้นเยอะเท่าไรได้ดิ
เอานั่นละคือไปหดเก้าหันดิ
โอ
อันเด้ทั้งทีเด้
้เนาะ
ที่เลย
เมื่อยนะคุณหนึ่ง
มี
สารพัด
นี่นะคะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องคอมเมนต์ channel นะคะ
คู่อันนี้นะมันมีฮอต ที่เลยอีกจ้ะ
บ่หอดก็ต้องหอดแล้ว
ลุงก็กำลังทำกระป๋องปูนนะคะ
นับไอ้เบิ้งลูกมันนับ ก่อนกระสองเลย
หนึ่งสอง
เนาะ
ไม่ดองแล้วเราไม่ฮอด
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อันนี้ลุงจะทำอะไร
ไอ้ต้นกฐิน
โอ้ย
อ๋อต้นกฐินนะคะอ๋อ
มั้ง
แม่เอ้ย
อันนี้ลุงก็จะทำต้นกฐินนะคะเนาะ
โอ้ยเหลืออันนั้นน่ะ เหลือคุณลูกเอ้ย
เท่าไรครับครบยัง
นี่ลุงจะทำต้นกฐินนะ
เก้า
อ่ะ
คะ9 ต้นนะคะ
โอ้ย แล้วผมว่าบ่หอดบ่หอด
มันฮอดเหลืออันนี้นะ
คุณวิทัศน์นะครับ
เขาไม่ฟอมันตัวเนี้ยมันน้อยอะค่ะ
สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ
เดินใส่
อย่าเสื้อ
ยังนะครับวันนี้ทุก
เออเดี๋ยวค่อยใส่เดี๋ยว
ลายละมัน
คนไม่ว่าง
ค่อยใส่
นะ
เลยนะครับ ลุงพันธ์ก็ไม่ว่างนะครับ
เอาเสื้อเป็น
ผมก็ไม่ว่างนะครับ
เบิดแล้วป่ะ
ตอนแรกจะไปทำรถก่อนนะครับก็ยังไม่ได้ทำนะครับ
โอ้เดี๋ยวลุงมาใส่อีกตัว
ไปซื้อของ
นี่นะคะก็
ลุงพันธ์ก็เข้ามาหาลุงแล้วก็ไปซื้อของนะครับ
ย่าในต้นผาป่าเขาก็
ผมก็ไปเขาตามไปเอาป้ายพอดีนะครับ
เอา
ก็ได้ไปเอาป้าย
แกะเงินออกแล้วเขาก็ มาเงื่อนถึงกัน
ก็เลย
ต้นผาป่าก็ใช้
สรุปแล้วไม่ได้ทำ นะครับ เอาไว้
ปลาว่าก็จะ
พรุ่งนี้ว่างอีกทีนะครับ
ปลาก็หลาย
นี่นะคะก็
อ้าวมันเอียงต้องจับไว้เนาะ
ช่วยกันนะคะเนาะ คนลุง
เออจังนั้นใครขยกมันก็ได้ครับ
คุณดาเห็นเขาสองคนเขานะเขาซอยนะคิดเอ้ย คุณ เขาสองคนนะเขาเป็นอันนั้นไม่ได้ เขาออกอยู่มา
ปากมันแตกได้คักไปเลยโว้ย มันนักจะได้สีขั้วเราจะไปซื้ออีกแล้วหัน
ครับ ลุงทำนะครับที่ปักต้น
นี่นะคะเป็นการเตรียมต้นกฐินนะคะต้นกฐิน9 ต้นนะคะ
ผมก็นึกว่า ปักต้นดอกไม้ที่ไหนได้เป็นต้นกฐิน ครับ เป็นต้นกฐินนะครับ
เอียงชิดอันนั้นเอียงอันนึง นั่นน่ะอันที่3น่ะเอียง จ้ะ
มันบ่แข็ง
ยังจะแข็ง เป็นหลวมเนาะ
บอกแล้วจะใส่น้ำหลาย
คุยกันได้บ่ใส่น้ำลาย ขอบคุณครับ
นี่นะคะก็
เดี๋ยวนะครับ
พี่เอาใส่พี่ต้องได้ไหมมา
เมื่อเนี่ยลุงไทยบ้านนอกเราเอา
นี่นะคะก็
เนื้อขามันแห้งครับมัน
ลุงก็ทำต้น
พี่อัน
คุณมนตรี
กฐินนะคะ 9 ต้น
ขามันแห้ง
นะครับสวัสดีครับคุณเล็กสวัสดีครับให้ใจมาคุณ
นะคะ9 ต้นนะคะ
กลับมาโบเบโบเบไหมเนาะ
บัวใหญ่นะครับ คุณกันธิกานะครับทุกท่านนะครับ
เดี๋ยวมันมาหมาจังหน่อยเขาก็มาปรับระดับมันอีก
โบเบโบเบไหมมันแห้ง
คุณสมพลนะครับ
นี่นะคะก็สวัสดีนะ FC ทุกท่านนะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ทำต้นกฐินนะครับลงทำต้นกฐินนะครับ
กด Subscribe ด้วยนะคะ
บ่ตรงกับโทษเด้อ ผมตัดเอง
โอ้แล้วเป็นคนว่างเนาะ
ผมเป็นคนตัด ทั้งตัดทั้งว่างยาเลยทั้ง
เออ
ก็ตรงอยู่ไอ้
แน่นะ
แน่
ก็อยู่ค่ะมันยังจับไว้
ท่านไหนฮะ
คุณอรวรรณนะครับสวัสดี
สักก้อน
พูดเอาไปพิงไปผลลูก
ยามเย็นครับคุณอรวรรณกดให้แล้วค่ะขอบคุณครับคุณสุภาวดี
อันนี้ก็พิงไว้นี่นี่เข้านี่
เพื่อคุณวงนะครับคุณมนทิราภาสุขนะครับ
วับ
นี่นะคะก็ลุงก็เตรียมต้นกฐินแล้วนะคะเนาะเพราะว่าใกล้ออกพรรษาแล้วนะคะเนาะ
เบาๆนึง
ต้นหักออกมาทางหลังนะลุง โอ้ไม่เด็กนั่นละ
ตียุง จะคุณ มาร้องเอง ยุงกัดมา
ใจ
นี่นะคะก็
นี่คือได้อ่ะ
จะทำอะไรเพื่อน อันต้นกระถินลุงทำต้นกระถินเตรียมต้นกระถินจ้ะ
9 ต้น
9 ต้น
เดี๋ยวเสร็จเราก็ต้องไปช่วยกันนี่ครับ
ต้นกระถิน
เอาไปมาโอ้
ผู้ใดอยากไปลอยไปพวกกับเขาไปลอยเด้อย่าชี
จ้า
ยุ่งแมงวันบุ๊
ไม่ได้เพลอแล้วยุ่งนี่แหละ
นะครับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ไอชิดนำนะครับ เดี๋ยวเพื่อน
ในนักสืบ
สิบยุบเนี่ย กดไลค์ๆนะคุมพุสิยุบนะหัวใจมาโดดเด้อ
นะคะก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเจ้าหนุ่มชู channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ประธานใหญ่ก็เบิ่งรถโอม
นี่ค่ะ คุณกันจมนสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะนี่นะคะก็
มันพงเห็ดเดียวมันสำเร็จ
เอ็นเดียวนั่นละปลาเดียวเอ็นเดียวหั่นละค่ะ 2 4 6 8 9
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กับ ทีซี ชาแนล ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ก็กำลัง